ทิ้งทัวร์ทิ้งทัวร์
อ้าวยืนแล้วเหรอคะคนสวย
ทำไมถึงมันห้องมันแคบขนาดนี้
อ้ายคนสวยยืนแล้วค่ะ ยืนแล้วค่ะ เดินมาค่ะเกล เกล
เกลเบรกเรียกเกล
เกล
เกลขา
อันนี้รู้แล้วแต่
หรือ
เออ
อ้า ว
ชอบถือซอง
เกล
ตูดดุกดิกดุกดิกดุกดิก
เกมมองกล้องหน่อยค่ะ
ตูดดุกดิกดุกดิก
ฮัลโหล